มาเจ้า วันนี้แกงส้มกุ้งเจ้าน้ำพริกไตเผ็ดแต่เผ็ดว่าเจ้าเนาะ แกงส้มกุ้งเด้อเจ้า ใส่ตูนเด้อเจ้าเนาะ ล้ำล้ำแหมหมอเจ้า แต่ว่าเผ็ดเผ็ดแต่เผ็ดว่าเนาะ ตั้งเหนือเปิ้นเผ็ดสุดๆกับเผ็ดใบเผ็ดเหงาเจ้า มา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 กินตะกันเน้ออันนี้หวานเด้อวันนี้เด้อ
สุดยอดเลยเจ้า พอดู หอมหอม หอมเต็มบ้านเลยเจ้า
มากินไก่ย่างตะกันเนอล้ำล้ำหอมหอม ย่างเองเจ้า
มีต่อเน้อ ต้มมะระเน้อเจ้า อย่าพึ่งไปเด้อ ดูให้จบเด้อเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้มีอะไรอย่างจะให้ดูด้วยเจ้านะ ต้มมะระเจ้า ตุ๋นเอาด้วยเจ้า ใส่สโลว์คุกเกอร์ ตุ๋นนานมาก ต้มมะระใส่กระดูกหมูเจ้า ดู กระดูกหมูอ่อนนุ่มเลยเจ้า นี่เปื่อยเลยนะเจ้า ใจหม้อนี่สุดยอดเลยเจ้าเขาน่ะ ดู โอ้ยดู มากินตะกันเนอะก้นบ่ได้เจ้าเดี๋ยว ขอน้ำมันดอก แหมสุดยอดเจ้า กินตะกันนะเจ้า เดี๋ยวชมกำก่อนชมกำก่อน ขาวจุนบุญเจ้า ล้ำล้ำหะเหมาะมาเด้อ